สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox นะครับ แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้เล่นธรรมดานะครับ แต่วันนี้เราจะมาบอกข่าวบอกข่าวร้ายนะครับ ซึ่งข่าวร้ายในวันนี้ก็คือ ซึ่งวันนี้นะครับผม เราจะมาบอกข่าวร้ายนะครับ ว่าตั้งแต่วันนี้วันที่วันนี้เป็นต้นไปนะ วันที่อัปโหลดคลิปนั่นแหละ ผมจะงดอัพคลิปชั่วคราวนะครับ เนื่องจากต้องมีธุระด่วนนะครับ อันนี้เอาจริงแล้วนะ ซึ่งนะฮะ ซึ่งเราจะย้ำนะไม่ย้ำเราจะอัพคลิปอีกทีก็ตอนสิ้นเดือนเลยนะครับ โอเคนะ ก็ ก็ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็ ก็สับวันนี้มีแค่นี้ครับ ก็ใคร ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในสิ้นเดือนนะครับ บาย